ดีค่ะ วันนี้เจ้าขาพามาเล่นอะไรคะลูก สไลเดอร์ สไลเดอร์ และอันนี้บอลอันนี้ไปใส่ตรงไหนคะ ไหนไหนไปใส่ให้เพื่อนดูซิ ใส่ตรงไหนลูก เอาใส่ตรงไหน โยนตรงไหน บอลโยนตรงนั้น อ่ะโยนโยนมาเดินมา มาเดินมา ช่วยน้องขา โอเค เก่งมาก
จับขา
อ๋อหมาม่าจับขาหน่อย โอ้ อ่ะวางเท้าลง นั่งลง เริ่มเก่งแล้วนะ เกาะดีๆนะ เอาไป หนึ่ง สอง สาม โก้ เก่งแล้ว ไปอีกไหม ไปอีกไหม ว้าว
ไป
ขาไปอีกเหรอ โอ้โห โอ้โห มาเลย มาเลย อ๋อหมามาจับเจ้าขา
ไง
ขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นเองได้ไหมคะ ขึ้นเองได้ไหมคะ ได้ ว้าว เก่งที่สุด สลับขาก่อนลูก โอเค
บอบอมา
อ๋อ ไปเก็บบอลนั้นมาใช่ไหม ไป หนึ่ง สอง สาม โก้ วู้เอาไป เก็บบอลมา เก็บบอลมา เอาบอลโยนใส่ตรงไหน โอ้โห เอาลุกไม่ขึ้นแล้ว ตายแล้ว จะขึ้นแล้วนะ ปีนด้วย มาเลย มาเลย ว้าว ว้าว
ฟอก็
นั่งลงก่อน ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม วู้ ไป อันนี้บอลที่เขาให้มาในชุดใช่ไหมลูก บอล บอลอันนี้ใช่ไหม อ่ะพามาเล่นสไลเดอร์ที่มีชิงช้าด้วยใช่ไหม โอ้ มีบอลด้วย โอ้บอลเหรอ โอ้บอล โอเค โอ้โอ้โอ้ เอาไปขึ้นอีกเร็ว วิ่งไปขึ้นอีก เร็ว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 หม่ามารอรับ ว้าว เอาเอาขึ้นมาขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นเองเลยเหรอ อ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงไปหยิบ ขึ้นมา มาเลย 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 อ้าวขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน โอ้โห เก่งมากมากเลย ลง วู้ เอาหยิบบอลมาลูก หยิบบอลมา อืม ให้หม่าม่าทำอะไรคะ
โอ้โอ้
อ๋อ โยนตรงนี้เหรอ ใส่โยนเลยนะ อ่าหม่าม่าจับเอาไว้ นี่จับตรงนี้ลูก จับตรงนี้ อ่า โอเค มีกันตกด้วยนะ หม่าม่าพาเจ้าขาไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เพลินไหมคะ เพลินไหมคะ ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ โอ้ เก่งมากเลย
มา
เอาบอลนะบอลค่ะบอลค่ะ จับบอลไหมค่ะ โยนไปเลยค่ะ โอ้ยบอลมาแล้ว ใครทำบอลใส่เรา อุ๊ย บอลมาอีกแล้ว
ป๊า
ป๊าป๊าเหรอ อ่า นี่อ่ะอ่ะอ่ะใครให้บอลเรา มานี่มานี่หมามาให้ เจ้าขาเหยียบไว้ตรงนี้ลูกอ่าเจ้าขาโยนเลยลูก โยนบอลออกไปโยนบอลออกไป เอาสองเลยเหรอลูก อันไหนลูก อ๋อพิงพิง <laughs> หมามานี่ไม่รู้เรื่องเลย เอายังไงดีโอ้เอาบอลเอาบอลไปใส่วางไว้โอ้โห สีพิงค์อีกไหมคะ โอ้โหทีนี้เอาสีอะไรอีกคะ อ๋อต้องคาดเข็มขัด คาดเหรอคะอ๋อไม่คาดไม่คาด อ๋อ ลง